สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะมาสอนวิธีการเผยแพร่ website ของเรา หลังจากที่เราสร้าง website ด้วย Google Sites เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเผยแพร่ให้บุคคลอื่นได้เห็น website ของเรานะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คลิกที่เบราว์เซอร์ Chrome ค่ะ เพื่อเปิด website ของเราที่สร้างเอาไว้นะคะ พิมพ์ Gmail Gmail นะคะแล้วก็ล็อกอินบัญชีที่เราใช้ในการสร้าง website ของเรา เลือกบัญชีที่เราใช้ในการสร้าง website นะคะป้อนรหัสผ่าน คลิกถัดไปค่ะ คลิกที่ เก้า จุด เพื่อไปเปิดไดรฟ์ของเรานะคะ จากนั้นเมื่อเปิดไดรฟ์เสร็จแล้วก็คลิกที่บทเรียนออนไลน์ของเรานะที่เราได้สร้างเอาไว้จาก อี พี ที่ผ่านมานะคะดับเบิลคลิกเพื่อเปิดเว็บของเราขึ้นมานะคะเมื่อเปิด website ของเราขึ้นมาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเผยแพร่ website ของเรานะคะให้บุคคลอื่นได้เห็นนะคะ คลิกที่คำสั่งเผยแพร่ตรงนี้นะคลิกเผยแพร่ จากนั้นเขาจะให้เราตั้งชื่อที่อยู่เว็บนะ จะมีหน้าต่างย่อยแสดงขึ้นมาเพื่อให้เราใส่ชื่อที่เราจะใช้ในการเผยแพร่ website นะคะ อันนี้แล้วแต่เราจะตั้งนะคะเป็นชื่ออะไรก็ได้ แต่ทางที่ดีขอให้เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะว่าว่าเว็บนี้นะตั้งชื่อว่าออนไลน์นะคะ ถ้าชื่อที่เราตั้งไม่มีคนยังไม่มีคนนำไปใช้ในการตั้งชื่อ ตรงนี้เขาก็จะตรวจสอบให้เราก็จะเป็นเครื่องหมายถูก แต่ถ้าชื่อที่เราตั้งลงไปมีคนนำไปใช้แล้ว ตรงนี้จะเป็นกากบาทสีแดงนะ ให้เราลบแล้วก็ตั้งใหม่จนกว่าเขาจะตรวจสอบให้เราเป็นเครื่องหมายถูก แสดงว่าชื่อนี้เอาไปใช้ได้นะคะ เมื่อเราตั้งชื่อเสร็จก็ก่อนที่เราจะเผยแพร่นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนให้การเผยแพร่เป็นแบบสาธารณะ ซึ่งตอนนี้ website ของเราที่เราสร้างนะคะ ยังเป็นแบบส่วนตัวอยู่นะ เป็น private อยู่นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็นการเผยแพร่เป็นแบบสาธารณะนะ โดยคลิกที่จัดการตรงนี้นะคะ คลิกที่จัดการ จากนั้นเปลี่ยนการเผยแพร่ให้เป็นสาธารณะ โดยเข้าไปคลิกที่คำสั่งจำกัดตรงนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะเลือกเป็นทุกคนที่มีลิงก์ สังเกตว่าเมื่อเราเปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์สัญลักษณ์ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นลูกโลกนะคะแล้วก็จะมีคำว่าสาธารณะขึ้นตรงนี้แสดงว่า website ของเราเมื่อเราเอาลิงก์ไปส่งให้บุคคลอื่นแชร์ลิงก์ของเว็บเราไปให้บุคคลอื่นนะเขาก็จะสามารถเห็น website ของเราได้แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนให้เป็นสาธารณะเราเผยแพร่แบบส่วนตัวบุคคลอื่นจะไม่สามารถเข้ามาดู website ของเราได้นะคะตอนนี้ website ของเราถูกเปลี่ยนเป็นแบบแชร์แบบสาธารณะแล้วนะคะเราก็คลิกที่ปุ่มเสร็จสิ้นค่ะ แล้วก็จากนั้นเขาจะกลับมาที่หน้าต่างเดิมแล้วก็คลิกปุ่มเผยแพร่ได้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะตอนนี้ website ของเราก็จะเป็น website แบบเปิดสาธารณะถ้าใครที่มีลิงก์ก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะทีนี้ถ้าเราจะเอาลิงก์ไปเผยแพร่ให้บุคคลอื่นนะลิงก์ที่เราจะนำไปเผยแพร่นะคะให้คลิกที่ลูกศรตรงนี้นะหลังคำว่าเผยแพร่แล้วกลับไปที่การตั้งค่าการเผยแพร่นะคลิกที่การตั้งค่าการเผยแพร่เสร็จแล้วคัดลอกลิงก์ที่เราจะเอาไปแชร์ให้บุคคลอื่นนะโดยคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะลากแถบสีแล้วก็คัดลอกนะลากแถบสีแล้วก็คลิกขวาคัดลอกหรือจะกดปุ่มคีย์บอร์ดที่ คอนโทรล วี ก็ได้นะหรือใครถนัดคลิกขวาก็เอามาวางที่ลิงก์ของเราแล้วก็คลิกขวาคัดลอกแล้วก็เอาไปเผยแพร่ในสื่ออื่นอย่างเช่นสื่อ Facebook Instagram X ได้เลยนะคะจากนั้นก็ปิดหน้าต่างนี้ไปแล้วเราก็เอาไปเผยแพร่ได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเผยแพร่ website ของเราสู่สาธารณะง่ายๆไม่ยากนะคะลองไปทำดูนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ